ขณะนี้เวลา ตีห้ายี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ผมมีนัด รับลูกค้าที่หัวไทร ตอนนี้ก็ต้องเริ่มออกเดินทางที่นี่สี่แยกหัวถนนนะครับ นี่เซเว่นหัวถนนถนนปากพนัง เราจะกดมิเตอร์ไปดูนะครับ ว่ามันจะ ราคาเท่าไหร่ ไปที่ไหนถึงไหน นะครับ เรามาดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงเป้าหมายแรกนะครับหัวสะพานเมานะครับบ้านเราก็เรียกหัวสะพานเมาด้านหน้านั้นก็เป็นตลาดแล้วก็สะพาน นะครับส่วนราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับราคามิเตอร์นะครับ เราจะไปกันต่อครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงป้ายศูนย์ราชการ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ นั่นคือประตูทางเข้า ราคามิเตอร์ก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ เราจะไปกันต่อ สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบแปดนาทีนะครับ เราอยู่ที่แยกบ่อล้อนะครับ อันนี้เป็นสะพานลอย น่าจะเป็นหน้าโรงเรียน เชียนใหญ่นะครับ แยกบ่อล้อครับผมราคามิเตอร์อยู่ที่สามร้อย ยี่สิบแปดบาทครับ เราไปกันต่อนะครับหัวไทรครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ลงมาจากสะพานกาลเกตนะครับข้างหน้านี้น่าจะเป็นวัดลิพงนะครับ เราลงมาจากสะพาน ตอนนี้ก็เวลา ตีห้าห้าสิบสองนาทีนะครับราคามิเตอร์อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทครับ เราจะไปกันต่อนะครับ ครับ <coughs> ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้ก็เรียกว่า ทรายขาวนะครับ ก็เรียกอบตทรายขาวแถวนี้ก็เป็นวัดหัวค่าย แล้วก็ ดอนแคละแวกนี้นะครับมิเตอร์จะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบสองบาท ดอนแคทรายขาวนะครับ เวลาหกโมง เช้ากับอีกสองนาทีนะครับ เราจะไปกันต่อ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยก ตรงไปก็จะเข้า อำเภอหัวไทรนะครับ และเราจะเลี้ยวขวาไป ทางไประโนดนะครับ เราจะเลี้ยวขวาที่สามแยกนี้ ตรงสามแยกนี้ราคามิเตอร์อยู่ที่ห้าร้อย ห้าสิบหกบาทนะครับ เราจะไปกันต่อ น่าจะหมดทริปตรงนี้นะครับ เวลา หกนาฬิกา เจ็ดนาทีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่คือหัวไทรแต่ว่าเป้าหมายผมยังไปต่อ บางสะพานนะครับ สวัสดีครับ